โอ้โหสดชื่นสดชื่นครับ
อ้าวฝนตกฝนตก พอยัง พอยัง อ่ะเดินเข้ามาเดินเข้ามา
ระวัง ระวังลื่นเดินดี
เดินเข้ามาอ่ะล้างเท้า ยืนถู
ๆระวังระวัง
ถูเลยถูกับพื้นเลย ถูกับพื้นเลย เร็วน้ำท่วมแล้ว เดี๋ยวน้ำท่วมสวนอ้วน
เฮ้ยขาดูดิ
ไปยัง ล้างหน้า
น้องหน้าหน่อย
อ่ะพอไป
ก็เลยที่ตาของ
<laughs> ล้างตาล้างตาหน่อย
ไอ้เศษอะไรอะไอ้เศษที่ผลแล้วมันเข้าตา
เดี๋ยว เอาไปพ่อคอย เดิน